ยุคนี้ควรออมเงินแบบไหนถึงจะดีที่สุด ออมแบบคนรุ่นใหม่ ซื้อบนแอปได้ทันที โดยเริ่มต้นลงทุนเพียง 100 บาท รับผลตอบแทนทุก 3 เดือน ทุกคนมีการหาเงินในแบบของตัวเอง อยากทำอะไร อยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง การออมเงินก็เช่นกัน ต้องเลือกแบบที่เข้าตามเป้าหมาย และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพราะเก็บเงินไว้แบบไหน ผลตอบแทนก็จะได้แบบนั้น จุดเริ่มต้นของการออมที่ดี ต้องมีความเสี่ยงต่ำ เพื่อรักษาต้นทุนแรกให้ได้ก่อน แบบพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมไปด้วยกันที่ให้ดอกเบี้ยพุ่ง แรง เริ่มต้นแค่ 100 บาท ก็ลงทุนออมได้ทันที ลงทุนก็ง่าย ซื้อบนวอลเล็ตสบม หรือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซื้อง่าย ขายง่าย เช็คยอดจัดการได้ตลอด 24 ชั่วโมง จุดเด่นคือ ดอกเบี้ยเรทดี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือน ความเสี่ยงต่ำ พร้อมมีสภาพคล่องที่ดี เพราะหลังจากรับดอกเบี้ยงวดแรก ก็นำไปขายเข้าตลาดรอง และรอรับผลตอบแทน ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยทันที ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดถึง 4% ต่อปี แบ่งเป็นพันธบัตรรุ่นอายุ 5 ปี ให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 2.1% ต่อปี และพันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปี ให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3% ต่อปี เปิดขายวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง วิธีสั่งซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ รุ่น ออมไปด้วยกัน 1. ดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตัง 2. ลงทะเบียนวอลเล็ตสบม 3. เติมเงินเข้าวอลเล็ตสบม และ 4. สามารถกดซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ได้เลยทันที ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จออมเงินที่ดีที่สุด คือการออกแบบให้ตรงกับตัวเอง เริ่มออมตั้งแต่วันนี้ แบ่งสัดส่วนให้เหมาะสมตามจังหวะชีวิต เพื่อชีวิตในวันหน้าจะได้หมดกังวล ไร้ความเสี่ยง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ออมไปด้วยกัน